สวัสดีครับ กำลังสิเข้า อำเภอพี่น้องอำเภอชนบท กับผู้ที่ว่า บ่ได้กลับบ้านปีสองปีมากสิตื่นตื่นสายพี่น้องเนื่องจากว่า เปลี่ยนมาเป็นสี่เลนครับ สี่เลนแล้ว เดี๋ยวก็สิเข้าถึงตัวอำเภอพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดแต่ก่อนเป็นอำเภอที่ ก็กันตามตามตรงได้จบปลัดใหม่ๆนะ ก็อยากมาเพราะว่าเป็นอำเภอที่คำว่าชนบทหมายถึงบ้านนอก แต่เดี๋ยวนี้ อำเภอชนบทดังระดับโลกแล้วเพราะว่า มีเทศกาลงานไหม ซึ่งเป็นอำเภอที่ มีไหมที่งามที่สุดในโลก ดังไปดังไปราคาผืนละแสนมีพี่น้องอยู่อำเภอชนบท แต่ละหมู่บ้านพากันทำ ทอผ้า ทางแต่ก่อนก็ สมชื่ออำเภอละแต่ก่อน ทางแต่ก่อนก็เป็นพ่อค้าเนาะตีหนึ่งตีสองมาทางนี้ก็โอ้เปลี่ยว ก็หลายสิบปีละสามสิบปีละ แต่เดี๋ยวนี้เบิ่งรถพี่น้องมีไฟส่องสว่าง ตลอดแนว รถมีไฟตาก็แล่นได้พี่น้องยามมื้อคืน เปิดไฟแดงแดงจางปางก็ เริ่มเข้าชาน ชานเมืองพี่น้อง แต่ก่อนนี่เพิ่นเอิ้นว่าโคกกให้นี่โค้ง มาหม้องนี้ก็ย้านผีหลอกพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ รู้ คนมาเป็นเฮียน นี่ปั๊มน้ำมัน นี่ ห้าง สินค้ามี ธนาคารนี่พี่น้องธนาคารสองธนาคารเลย แต่ก่อนเป็นป่าเป็นดงเด้ เดี๋ยวนี้ที่แถวๆนี้แพ้บ่ได้พี่น้องราคาสูงนะ แต่ก่อนมันก็เป็นป่าแน่ๆปลูกมัน นี่ล่ะ ครับทำมาแล้ว ตึกอาคารถาวรพี่น้อง อันนี้ไฟฟ้าไฟฟ้าครับไฟอยู่ทางนี้ล่ะพี่น้อง แต่ก่อนเป็นบ้าน ไม้ฮ้างๆ พี่น้อง เข้าตัวอำเภอแล้วพี่น้องเอ้ย ทางฝั่งขวามือก็เป็นที่ว่าการอำเภอ อ่ะสำหรับกันพี่น้อง